เขาบอกว่าไอมินเกิดมาเพื่อฆ่าบีบี มาดูกันค่ะว่าฆ่ายังไง อันนี้นะคะลงไอมินเบอร์สองสำหรับคนที่ผิวกระจ่างอยู่แล้วลงเบอร์สองมันก็จะผ่องขึ้นมา เห็นไหมคะว่าวิธีการลูบคือแค่ลูบเบาๆ ครีมมันซึมทันทีเพราะว่านาโนเป็นเนื้อละเอียดนะคะ จะไม่รู้สึกเหมือนเอารองพื้นมาทาตัวหรือว่าทาบีบีค่ะ เพราะว่ามันจะไม่มีความเหนอะแต่ว่าผิวมันจะชุ่มขึ้น ทำให้ผิวดูเนียนเพราะว่ามันสามารถปิดบังรูขุมขนอำพรางรูขุมขนได้เหมือนเราใส่ถุงน่อง เห็นไหมคะว่ากระจ่างขึ้นทันทีชัดเจนค่ะ มาดูอีกข้างหนึ่งค่ะ อันนี้คือเบอร์เข้มที่สุดของเราเลยนะคะ เบอร์หก เพราะว่าตอนนี้เนี่ยหลายคนถามหาสีแทนเราก็เอาใจขึ้นมาเลยค่ะ ทาเห็นไหมคะว่าง่ายมากเลย มีกันแดด เอส พี เอฟ สามสิบ พี เอ บวกบวกด้วย มีหกเฉดสีเลือกได้เลยนะคะ ว่าคุณชอบสีแบบไหน เหมือนใส่ถุงน่องไหม ง่ายมากเลยนะคะ เพราะว่ามันทาแล้วมันแห้งทันทีนั่นเอง ดูเนียนขึ้นมาเลยนะคะ เบอร์สองและเบอร์หก แต่ถ้าเกิดว่าบางคนมีขนอ่ะมาดูกันนะคะว่าถ้าเกิดว่ามีขน พวกบีบีที่บอกว่าทาแล้วไม่ติดขนไม่ติดขนเนี่ยโอ้ขนเรียบแป้เลยนะคะ อันนี้เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่ามันไม่ติดขนจริงหรือเปล่า เราลงเบอร์สามนะคะ เพราะว่าเป็นขาผู้ชายไม่ได้อยากที่จะเอาเบอร์หนึ่งขาเวอร์ แต่เดี๋ยวดูว่าเบอร์สามจริงๆเนี่ยมันก็ขาวมากแล้วสำหรับคนที่ผิวไม่ได้ขาวค่ะ เราพยายามหาโฟกัสให้ชัดที่สุดนะคะ นี่ลงมือลูบเลยค่ะ ลูบทั้งนั้นที่ขนเต็มขาขนาดนี้เยอะมากเลยเห็นไหมคะว่าผิวเปลี่ยนทันทีนะคะ เห็นไหมคะ แล้วไม่ติดขนเลยขนยังคงฟูได้เหมือนเดิม อันนี้เราให้ลูบไปเรื่อยๆ จนกระทั่งเอาให้มั่นใจว่ามันทั่ว ไม่ใช่ลูบให้แห้งนะคะ เพราะว่ามันแห้งอยู่แล้ว เห็นไหมคะว่าขนยังฟูเหมือนเดิมค่ะ ไม่ติดขนแล้วก็ปรับสีผิวได้ทันที ไม่มีการที่ว่าจะต้องมารอให้ผิวเอ่อเซ็ตตัวหรือว่าให้ครีมแห้งก่อนแล้วขนถึงจะไม่ติด อันนี้คือไม่ติดทันทีนะคะ ไม่ได้ fast speed ไม่ได้ตัดต่อ อันนี้คือภาพจริงล้วนๆค่ะ ไอมินเบอร์สามของเรา ทีนี้มาดูค่ะ เบอร์หนึ่ง อยากรู้ว่าเบอร์หนึ่งขาวแค่ไหน ใช้วิธีการเดียวกันค่ะ ไม่ต้องใช้เวลากับมันเยอะ เพราะว่ามันแห้งแล้ว เอส พี เอฟ สามสิบ พี เอ บวกบวก สาวออฟฟิศใช้แทนถุงน่องได้เลยนะคะ เห็นไหมขาวเวอร์มากๆ อันนี้สำหรับคนที่อยากขาวไงนะคะ เพราะว่าเรามีตั้งหกเบอร์หกเฉดสี ขาวสะใจกันไปเลยค่ะ คือที่มันดีอีกอย่างหนึ่งเนี่ย คือมันบำรุงไปในตัวด้วย สารสกัดหลักเรานำเข้าจากประเทศกรีซ คือคุณไม่ต้องกลัวนะคะว่าใช้แล้วก็เออจะทำให้ผิวเสียไม่มี อ่ะ ทีนี้มาดูลงผิวเข้มกันบ้างค่ะ บางทีบอกหูขาวมันขาวเวอร์ไปอะพลาดพลาด ลงสีเข้มเข้าไป อยากให้มันมีความเหลือง มีความเนื้อ ก็ปรับเข้าไปแบบนี้เห็นไหมคะ ทาสองชั้นก็ไม่มีปัญหาเพราะว่าเนื้อนาโนเนื้อละเอียดนะคะ ทีนี้มาดูค่ะ การกันน้ำ อันนี้ทาเบอร์หนึ่งเหมือนกันนะคะ ลูบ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 แป๊บเดียว เดี๋ยวก็เสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะมาดูซิว่ามันกันน้ำจริงหรือเปล่า อยู่ได้ทั้งวันจริงหรือเปล่า อันนี้คือโอ้โหขาวจริงๆบางคนไม่ชอบขาวมากเลือกเบอร์สี่ก็ได้มันก็ไม่คล้ำนะคะแต่อันนี้เราทาให้เห็นความแตกต่างว่ามันเปลี่ยนเยอะขนาดไหนค่ะ ชัดเจนนะคะว่าเปลี่ยนทันทีไม่ได้ fast speed นี่คือการลูบเวลาจริงค่ะ เราเอาน้ำลูบนะคะลองดู กันเหงื่อได้ไหมกันน้ำได้ไหมนี่ลูบแล้วนะคะ เท่าที่ดูนะคะก็ สีไม่เพี้ยนเลยนะคะยังคงเหมือนเดิม ลองดูต้องเอาทิชชู่เช็ดด้วย ว่ามันจะออกมาติดมากับทิชชู่ไหมหรือว่าผิวจะด่างไหมเห็นไหมคะว่ามันไม่ติดออกมาเลยแล้วก็ผิวก็ยังขาวกระจ่างเหมือนเดิมไม่มีหลุดรับรองอาบน้ำเท่านั้นจ้าถึงจะหลุด ทีนี้มาดูคนนี้ค่ะรักแร้นี่มีรอยดำแล้วก็มีรอยกรีดจากการทำหน้าอกใส่ซิลิโคนต้องกรีดทางรักแร้นะคะบางคนเดี๋ยวนี้ยังเป็นรอยแบบนี้อยู่ทาไปเลยเห็นไหมคะรอบแรกทาไอมินเข้าไปให้ผิวมันกระจ่างโดยรอบก่อนมันจะไม่รู้สึกเหนอะนะคะเพราะมันแห้งทันทีแล้วมันก็เบาบางแต่ต้องทาอีกรอบนึงค่ะเพื่อย้ำการปกปิดแค่ลูบๆแค่นี้ค่ะเห็นไหมคะว่ารอยต่างๆมันบางลงไป ใครที่ผิวมีปัญหาเป็นรอยแผลเป็นหรือว่าเป็นรอยยุงกัดทำให้จางลงได้แน่นอนนะคะใช้บ่อยๆเนี่ยสารสกัดบำรุงหลายชนิดทำให้ผิวดีกระจ่างขึ้นจริงค่ะ